ดวงชะตานะครับในเดือนมิถุนายน 2566 นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับซินแสหมิงต้องบอกว่าคุณมีเรื่องให้ลุ้นให้ตื่นเต้นตลอดทั้งเดือน โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน นะครับ มันลุ้นยังไง มันลุ้นตรงที่ว่านะครับดาวอาทิตย์ย้ายออกจากลัคนาราศีของคุณดาวพุธย้ายออกจากลัคนาราศีของคุณมีผลทั้งหมด บางช่วงก็หาเงินได้ดีดีดีใช้จ่ายเพลินๆอ้าวจู่ๆมีรายจ่ายเข้ามา ต้องหมุนอีกแล้ว ฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภระวังสิ่งเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับอย่าใช้เงินเพลิน ดาวนะครับดาวอาทิตย์จะย้ายออกจากลัคนาราศีพฤษภในช่วงกลางๆเดือน มิถุนายนนะครับแล้วก็ไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธ ส่วนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นเป็นราชาโชค นี่กระมังครับที่ผมบอกว่าคุณก็ยังโชคดีหาเงินหาทองได้ตลอด แต่บางช่วงนี่มันเผลอๆนี่มันใช้เงินนะฮะรูดนู่นรูดนี่ นะครับจ่ายโน่นจ่ายนี่เผลอๆมันเฮ้ยทำไมใช้จ่ายเยอะอย่างนี้วะนี่แหละคือสิ่งที่ต้องบอกชาวพฤษภเอาไว้ 1-5 นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ 1-5 มิถุนายนช่วงนั้นแฮปปี้ดี รายรับก็ดี มีเงินมีทองเข้ามาตลอด พอ 6-10 นะครับช่วงนั้นมีความคิดริเริ่มใหม่ๆที่จะนำเงินทำทองนำเงินนำทองมาให้จะมีไอเดียมีความคิดใหม่ๆที่จะเป็นลู่ทางไปสู่โอกาสในการหาเงินในการ make money พอ 11 จนถึง 15 ช่วงนี้แหละครับที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินเยอะ ถ้าคุณไม่ระมัดระวังไม่มีวินัยในการใช้เงินช่วงนี้หมุนเงินอุตลุด นะครับแล้วก็มา 16 จนถึง 20 ปัญหาก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายออกจากราศีของคุณ แต่ให้ระวังสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้ นะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าช่วงนั้นพฤษภอาจจะมีเดินทางสั้นๆด้วยเพราะงานก็ได้ พอ 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นการงานก็ขยับดีขึ้นอีก มีความเจริญก้าวหน้าติดต่อสื่อสารกับคนเยอะไปหมด แล้วก็การงานที่ทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมจะได้รับความสำเร็จดี อานิสงส์จากดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวศุกร์นั้นไปเป็นราชาโชคนะครับอยู่กับดาวอังคารคู่มิตร แล้วก็ดาวเกตก็ขยับย้ายด้วยมันผสมผสานกันแล้วทำให้คุณติดต่ออะไรต่างๆมันขยับคล่องตัวมากยิ่งขึ้น พอมาช่วงปลายเดือน 26 จนถึง 30 ช่วงนั้นเรื่องความรักครับมาแล้วแต่เป็นความรักที่ผมสรุปยากเหลือเกินว่าจะบอกคุณว่ามันดีหรือไม่ดี มันมาทั้งในลักษณะที่ทำให้เราเองสุขใจแล้วก็มาทั้งในลักษณะที่เราเองต้องระแวดระวังอะไรหลายๆอย่าง อุปมาอุปไมยคล้ายๆกับว่าไอ้คนที่เข้ามาเกี่ยวกับเราเนี่ยสถานะมันไม่ชัดเจน บางทีมันก็บอกว่ามันคุยกับเราได้ไม่มีปัญหาบางทีมันก็บอกว่าเอ้ยช่วงนี้ต้องงดการติดต่อกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องงานนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องใช้สติในการดูสักนิดหนึ่ง อย่างไรก็ตามใครที่นะครับเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนนี้นะครับผมหักลบกลบหนี้ตามดาวแล้วถือว่าคุณยังหาเงินได้เก่งแม้จะมีรายจ่ายเยอะก็ตาม สรุปเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้อย่าเพิ่งไปให้ใจมากเป็นเดือนที่บริหารเสน่ห์ได้แต่อย่าไปให้ใจมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันยังมีความไม่แน่นอนของดาวที่มันมาสัมพันธ์กับชะตาของคุณไอ้ดาวคู่ครองของคุณน่ะคือดาวอังคารเนี่ยมันไปอยู่กับดาวศุกร์คู่มิตรก็จริงแต่บางทีมันก็มาแปลกๆขอให้ดูคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องให้ดีก็แล้วกัน ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วอาจจะมีเรื่องจุกจิกน้อยใจกันนิดหน่อยนะครับยังไงก็พูดกันให้รู้เรื่องนะสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิง เรามีนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายนะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะได้เลขเบอร์มงคลเหล่านี้ไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่าน เบอร์มงคลจะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นถ้าเบอร์นั้นเหมาะกับวันเดือนปีเวลาเกิดของเราท่านใดสนใจนะครับติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้โชคดีทุกท่านครับ